สวัสดีจ้า ช่องสาวเหลือน้อยคนบ้านๆ จ้า มื้อนี้ฝนบ่ตก แดดจ้าดีๆ จ้า ต้นมะฮุ่งกำลังพอตำ ดกดกจ้ะ นั่นสาวเหลือน้อยปลูกเผือกไว้จ้ะ หน้าฝนปลูกอิหยังบ่ทันได้ไคได้จ้ะ มันจะตาย ต้นนี้ก็ดกจ้ะ อันนี้เป็น เอามาปลูกสองต้นติดกันจ้ะ อันนี้กะเดามัน พู้นต้นหนึ่งอะจ้ะ ต้นนั้นมีแค่สามลูกสี่ลูกจ้ะ เป็นบักฮุ่งแขก นี่จ้ะต้นเผือก อันนั้นโหระพา นี่ต้นลำไย มื้อวานนี้ตัดผักบุ้งออกไว้ผัดจ้ะ อันนี้ผักจ้ะ ผักกาดหินเมืองนอกบ่ มันสิคล้ายๆ ผักกาดหินบ้านเฮาเนาะจ้ะ แดด มื้อนี้แดดคักจ้ะ แดดอีหลีมื้อนี้จ้ะ แดดจ้าเลยจ้ะ มะละกอมาเด้อ ผู้ใดสิเอาไปตำจ้ะ โต๊ะตากฝนทั้งตากแดดไว้ ถอดฮ่มออกไป บักพริกก็ถืกฝนหลายก็สิตาย ใส่ปุ๋ยแล้วก็แล้ว นั่นเป็นป่ากะเพราเด้อจ้ะ มีแต่ต้นกะเพรา อันนี้มีอยู่สามลูกนะ อันนี้ผักชีฝรั่งจ้ะ คือผักชีลาวบ้านเฮา ชมบรรยากาศรอบบ้านก่อน บ่ได้ไปไส กำลังสวยงาม อันนี้เป็นต้นบักพริกขี้หนูนะจ๊ะ เพิ่งจะปลูก ดอกไม้กำลังงาม อันนี้สอดเงินสอดทองจ้ะ แต่ต้นนี้มันเหลือง บ่รู้ว่าอิหยังสิกินฮากมันหรือเปล่า มันบ่คือคนอื่น มันสิตายบ่ฮึ อันนี้ถืกแดด รากเข้ามาในฮ่ม มีต้นเงินหนาจ้า ต้นออกดอกจ้ะ ออกดอก ตัวนี้ออกดอกสามดอก ตัวนี้ออกดอก ดอกหนึ่งจ้ะ ออกดอกเดียวอีหลี พุ้นบ่ทันได้ออก อันนี้ต้นโพธิ์ศกจ้ะ สวยงาม อันนี้ต้นแปดทิศจ้ะ แดดดีมื้อนี้ เขาเจ้าไปเก็บเห็ด เห็ดกำลังออกจ้ะ มื้อวานนี้สาวเหลือน้อยก็ไปเด้อจ้ะ ได้มาอยู่กะต่าหนึ่ง อันนี้ผักกะแยงนะจ๊ะ ปลูกไว้ใส่แกงหน่อไม้กับต้มปลาจ้ะ มีสามกระถาง อันนี้ปลูกใส่กันกับแหน่จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวเหลือน้อยคนบ้านๆ ด้วยนะคะ สาวเหลือน้อยก็สิกลับคืนไปกดให้คือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า